ขั้นที่หนึ่ง กระตุ้นความสนใจ ตั้งคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติ สิ่งที่สนใจ ครูพานักเรียนออกไปสำรวจต้นอัญชันบริเวณโรงเรียน คุณครูมีการพูดคุยซักถามเด็กๆว่าต้นไม้ต้นนี้มีดอกสีอะไร นักเรียนก็มีการตอบคำถามกันอย่างมากมาย บางคนตอบสีม่วง สีน้ำเงิน จากนั้นคุณครูได้ถามว่านักเรียนเคยเห็นต้นอัญชันมาก่อนหรือไม่ แล้วเคยสงสัยอะไรเกี่ยวกับดอกอัญชันไหม จากนั้นเด็กๆช่วยกันตั้งคำถามเกี่ยวกับดอกอัญชัน บางคนถามว่าดอกอัญชันใช้ทำอะไรได้บ้าง ทำไมน้ำอัญชันจึงมีสีม่วง ถ้าเราใส่อย่างอื่นลงไปในน้ำอัญชัน น้ำอัญชันจะเปลี่ยนสีไหม ในระหว่างการสนทนา คุณครูกับนักเรียนก็พากันเก็บดอกอัญชันเพื่อมาทำการทดลอง ขั้นที่สอง ขั้นรวบรวมข้อมูลและคาดคะเนคำตอบ ครูชวนเด็กๆระดมความคิดและคาดเดาผลลัพธ์ ถ้าเรานำน้ำอัญชันมาผสมกับน้ำมะนาว เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆบางคนบอกว่าอาจจะเปลี่ยนสี อาจจะกลายเป็นสีม่วงเข้มขึ้น หรืออาจจะไม่เปลี่ยนเป็นสีอะไรเลย ขั้นที่สาม ออกแบบการทดลองและปฏิบัติการสืบเสาะ ครูแบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นสองกลุ่มและแจกอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง ดอกอัญชัน สอง น้ำเปล่า สาม น้ำมะนาว สี่ แก้วใส ห้า หลอดดูด และหก นมโรงเรียน หลังจากที่คุณครูแจกอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนลงมือทดลอง โดยคั้นน้ำอัญชันในแก้วใส นักเรียนใช้ไซลิงค์ดูดน้ำมะนาว จากนั้นค่อยๆหยดน้ำมะนาวลงไปในน้ำอัญชัน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสีน้ำอัญชัน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ขั้นที่สี่ สังเกตและอภิปรายผล คุณครูให้นักเรียนสังเกตน้ำอัญชันที่อยู่ในแก้ว ว่าเด็กๆเห็นอะไรเกิดขึ้น เด็กๆตอบว่า สีของน้ำอัญชันเปลี่ยน ของกลุ่มที่หนึ่งเป็นสีม่วง แต่กลุ่มที่สองเป็นสีชมพู คุณครูจึงถามว่าทำไมจึงเป็นแบบนั้น นักเรียนช่วยกันระดมความคิด และคิดว่าอาจเป็นเพราะน้ำมะนาวที่มีรสชาติเปรี้ยว คุณครูจึงได้อธิบายไปว่า น้ำอัญชันเปลี่ยนสีเพราะน้ำมะนาวเป็นกรด จึงทำให้สีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีม่วง ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม จดผลการทดลองลงในกระดาษ โดยให้นักเรียนวาดภาพ ก่อนใส่น้ำมะนาว น้ำอัญชันเป็นสีอะไร หลังใส่น้ำมะนาว น้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีอะไร ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการอภิปรายและสรุปผลแล้ว วันนี้เราทำการทดลองอะไรคะ
เรื่องน้ำอัญชันค่ะ
น้ำอัญชันเป็นไงคะ
เปลี่ยนสีได้
เปลี่ยนสีได้ อ่ะ คราวนี้ก่อนที่หนูจะทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนสี ก่อนครั้งแรกเลยมันเป็นสีอะไรคะหนูชี้
น้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงิน แล้วทำไมหลังหยดน้ำมะนาวมันกลายเป็นสีม่วงคะ
เมื่อเราเติมน้ำมะนาวแล้วก็เลยออกเป็นม่วงชมพู
โอเค จากกลุ่มเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ น้ำอัญชันของเขาจากสีน้ำเงินกลายมาเป็นสีม่วงใช่ไหม แต่คราวนี้ทำไมกลุ่มของหนูเนี่ยมันกลายมาเป็นสีชมพูเลยเพราะอะไรคะ
เพราะหนูหยดน้ำมะนาวเยอะครับ
อ๋อ หนูหยดน้ำมะนาวเยอะ แล้วทำไมพอหยดน้ำมะนาวเยอะแล้วมันถึงกลายมาเป็นสีชมพูขนาดนี้เพราะอะไร
เพราะมันเปรี้ยวแล้วก็มีน้ำกรด
อ๋อ เพราะว่ามันเปรี้ยวแล้วมันก็มีกรดทำให้น้ำมะนาวเปลี่ยนมาเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ โอเคค่ะเอาปรบมือ ต่อไปนะคะ จากเมื่อกี้นี้เราใช้อะไรเป็นการทดลอง
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว แล้วน้ำมะนาวมันเปลี่ยนน้ำอัญชันให้กลายเป็นสีม่วงกับสีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราอยากจะใช้อย่างอื่นดีไหม
เย่
อยากลองไหมคะอยากค่ะเราจะใช้อะไรมาเป็นตัวทดลองดี
อยากครับ นมโรงเรียน
เออ เราจะใช้นมโรงเรียนเพราะว่านมโรงเรียนเป็นสิ่งที่เราดื่มทุกวันใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมาลองดูว่าถ้าเราเอานมโรงเรียนใส่เข้าไป น้ำอัญชันจะเป็นสีอะไร โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาทำโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
กิจกรรมต่อยอด คุณครูให้นักเรียนทดลอง หยดนมโรงเรียนลงไปในน้ำอัญชัน จากนั้นให้นักเรียนสังเกตว่าน้ำอัญชันมีการเปลี่ยนสีหรือไม่ นมโรงเรียนของเรามีรสชาติเป็นไงคะ
จื
จืดใช่ไหมคะ
ด
เพราะว่านมโรงเรียนของเราไม่ได้มีรสเปรี้ยว จึงไม่มีกรดทำให้ทำให้น้ำอัญชันของเราไม่เกิดการเปลี่ยนสี